กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
คู่แรกของรายการมารออยู่แล้วเรียบร้อย ไทยเจอกับบราซิลครับ เอาละครับ ย้ำพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัมกำหนดการชก หก ยกครับ ไปกันที่มุมน้ำเงินกันก่อนครับ นักชกมวยวัย ยี่สิบห้า ปีจากเซาเปาโล บราซิลนั่นเองครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Brazil, Vinicius Barros Santos. จากเซาเปาโล ประเทศบราซิล สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรด้วยกันครับ ไม่ได้มีดีแค่ฟุตบอล วินิซิอุส บาร์รอส ซานโตส from Brazil มาด้วยความนอบน้อมขนาดนี้ เดี๋ยวดูบนเวทีครับ รับประกันว่าเดือดแน่ ๆ และนักชกมุมแดงจากประเทศไทยครับ กองเชียร์มากันเยอะ และแฟนๆ The Fighter Next Generation ของเรารู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand ชัยพฤกษ์ ชัยนิคม ยี่สิบห้า ปีเท่ากัน วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ บนเวที The Fighter ชัยพฤกษ์ ชัยนิคม และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ กรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับทาง Workpoint ที วี กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับเข้าสู่รายการ The Fighter Next Generation ครับ ทุกวันเสาร์แรกของเดือนครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมติ้มตระกูลมวยและพี่ป๋องสุรเดชอภัยวงศ์ครับทำหน้าที่ให้เสียงบรรยายเพิ่มเติมความมันครับ
ครับผมมากันที่คู่แรกของรายการในวันนี้นะครับในในฝ่ายมุมแดงนะครับชัยพฤกษ์ ชัยนิคมครับนักชกไทย เจอกับทางวินิซิอุส บารอส ซันโตสนะครับนักชกบราซิลนะครับในการชกพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัมนะครับกำหนด หก ยกนะครับ ชัยพฤกษ์ ชัยนิคมนี่ถือเป็นนักมวยที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับในศึก The Fighter Next Generation ครับคว้าชัยมาหลายไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับครั้งนี้นี่เจอกับนักชกบราซิลเลยทีเดียว
ผลงานที่ผ่านมาถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาการขึ้นมาอย่างชัดเจนครับทางด้านของชัยพฤกษ์วัย ยี่สิบห้า ปีเท่ากันกับเวนิซิอุสครับแม่ชื่อเหมือนกองหน้ามาดริดเลยครับพี่บอง <laughs> สถิติการชกมวยสากลอาชีพเขาไม่เคยปรากฏครับแต่ว่าแน่นอนแหละครับจากบราซิลมีพื้นฐานกีฬาการต่อสู้อย่างยูยิสูครับแล้วก็มวยสากลสมัครเล่นมาด้วยครับพี่บอง
อืม อืม โอ้โห เดี๋ยวดูครับรูปร่างนี่ทางซันโตสนี่ตัวหนาตึกเลยนะครับ
อืม
แหมชัยพฤกษ์นี่ปกติจะ อ่า ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ แต่ว่าไฟนี้นี่เสียเปรียบรูปร่างนะครับ
เยอะเลยครับสิบเซนติเมตรครับพี่บองหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนครับ
อืมอุ้ย ดูนะครับจะต้านทานซันโตสไหวหรือเปล่าครับ นี่ครับต้องตั้งรับแล้วเราสวนเลยครับทางชัยพฤกษ์ครับ
แต่ว่าสิ่งที่นักชกไทยมีเหนือกว่านั่นคือสถิติการชกบนเวทีครับ
ครับ
ชนะทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งแพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับในการชกมวยสากลอาชีพ
อืม คู่นี้ครับซ้ายกับขวาเจอกันนะครับชัยพฤกษ์ซ้าย
อุ้ย
แต่ว่าดูแข็งแรงมากครับซันโตส
ร่างกายดีแล้วช่วงชกดูค่อนข้างที่จะได้เปรียบชัดเจนมากๆครับพี่ป๋อง
ใช่ครับโอ้โหเอาครับแหมโดนแล้วครับ
อ้าว โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน เปิดหัวได้น่าสนใจมากครับ
เอาครับอืม
Workpoint ที วีกดหมายเลขยี่สิบสามครับกับ The Fighter Next Generation
โอ้งานนะ
เวนิซิอุสขวาขวาตรงและซ้ายลำตัวโอ้โห
โอ้ ใหญ่กว่าชัดนะครับทางซันโตส
ใหญ่
แหมชัยพฤกษ์
ใหญ่กว่าเป็นบ้านแล้วครับพี่ป๋อง
<laughs> น่ากลัวแล้วครับงานหนักแล้วครับชัยพฤกษ์ครับไฟนี้
เป็นสิบเซนติเมตรที่ได้เปรียบทั้งความยาวแล้วก็ในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อด้วยแล้วครับ
อืม
ไม่ง่ายแล้วครับชัยพฤกษ์ครับ
โอ้โหต้องคุมเกมคุมจังหวะให้ดีนะครับยกอุ้ยโดนตัดลำตัวครับชัยพฤกษ์
ซ้ายคอสีข้างนี่ต้องระวังให้ดีครับพี่ป๋อง
อืมแล้วดูแก กาดมวยแน่นเลยนะครับซันโตสอุ้ยมีอัปเปอร์คัตครับได้ครับ
อ้าวเอาละครับอัปเปอร์สวยครับซ้ายชัยพฤกษ์ นี่ครับพยายาม
อืมอืมครับอืม
เอา เอาให้แน่นแล้วก็ออกให้หนักครับดูครับโอ้ซ้ายหยุดได้เหมือนกันนะ
โอ้ยนี่ต้องระวังครับหมัดหนึ่งสองครับ โอ้ตัดลำตัวมาครับ
โอ้เวนิซิอุสดูครับ แกยิ่งโดนแกก็ยิ่งเดินด้วยครับแม่
อืมพยายามมาใส่ความใหญ่เข้าบทนะครับชัยพฤกษ์ครับต้องรอส่วนที่ดี อืม
เป็นยกแรกที่ตื่นเต้นมากๆครับทั้งสองคนนี้ยืนใกล้ๆกันครับ แล้วก็ออกหมัดด้วยกำลังที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับในยกแรก
ครับขยับขยับเข้าหาครับซานโตสครับหนึ่งสองครับซ้ายเข้าครับ
ซ้าย
แม่แต่โอ้ขวาเข้ามาครับ ซานโตส เดินเบียดครับชัยพฤกษ์ต้องอาศัยจังหวะแม่นๆนะครับ ปะทะตรงๆนี่เสียเปรียบแรงปะทะอยู่ครับ
ถือว่าเป็นยกแรกที่สร้างความกดดันให้กับทั้งสองคนครับเพราะว่าใครจะเผลอจะเหม่อและพลาดไม่ได้แล้วครับ ซ้ายกับขวาครับว่ามันเป็นทางแล้วเอาแล้วครับเวนิซิอุสมาชุดนี้
อืม
ต้องยก
โอ้โห
การสูงเลยครับชัยพฤกษ์พยายามจะบล็อกให้ดีครับ
แล้วแกมาเป็นชุดเลยนะครับซานโตสนี่มา สามสี่ หมัดนะครับเอาครับหมดยกแรกครับพักสักครู่ครับ
กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
แล้วครับกลับมาชกชกอ่าชกกันยกที่สองครับชัยพฤกษ์มุมแดงครับ กับซานโตสบราซิลมุมน้ำเงินครับแหมยกแรกนี่ทางซานโตสนี่เดินไล่บี้ทางชัยพฤกษ์นี่ยังหนักเลยทีเดียวครับอาศัยความใหญ่นะครับ
มีหมัดขวาตรงแล้วก็ซ้ายครับที่ฮุกลำตัวสี่ข้างวันนี้ชัยพฤกษ์ก็มีซ้ายตรงครับ
ครับ
ขึ้นใบหน้าและลำตัวคอยเบรกคอยสกัดและคอยตอบโต้ครับถือว่าเป็นเกมยกแรกที่ตื่นเต้นครับนี่คือเกมยกที่สองครับเวนิซิอุส ซานโตสจากบราซิลครับพยายามจะเปิดเกมใช้ความใหญ่ครับมาใส่เข้าไปครับด้วยหมัดหนักๆแรงๆแต่ว่าชัยพฤกษ์เองก็ไม่หลวมครับ
อืม อืม ใช่ครับพยายามจะยิงซ้ายตัดลำตัวครับแต่ว่าทางซานโตสยังเดินต่อนะครับโอ้โหใหญ่เหลือเกินนะครับทาง
ปัญหาคือความใหญ่นี่แหละครับพี่ป๋อง
ครับ โอ้แล้วใหญ่แล้วเป็นมวยด้วยนะครับไม่ได้ใหญ่ช้าครับใหญ่ด้วยกล้ามนะครับ
เนี่ยครับโอ้โหร่างกาย รูปร่างนี้ไม่เป็นรองใครครับพิกัดนี้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์หรือว่าหกสิบสี่กิโลกรัมครับ
อืม ต้องชิงจังหวะต่อยให้ดีนะครับแล้วก็ป้องกันตัวให้ได้ครับชัยพฤกษ์ครับ โอ้และแกจังหวะบุกของซานโตสนี่มาเป็นชุดด้วย
แกโยกเข้าหาแล้วมีซ้ายแยบแหละครับคอยสร้างจังหวะแล้วก็เนี่ยขวาตรงตรงนี้ครับ
ครับ โอ้ย นี่ครับขวาตรงอันตรายมากครับของซานโตสครับ ชัยพฤกษ์ต้องระวังให้ดีเลยทีเดียวครับ จังหวะยิงหมัดนี่ต้อง เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ด้วยครับ อ้าวครับอัปเปอร์คัตมาครับ อ้าวครับตัดลำตัว ต้องเคาะลำตัวให้ต่อเนื่องครับแม่ยังติดการ์ดอยู่ครับ
อ่าครับ
อืม
พยายามจะเดินประชิดตัวและเท้าวงในครับทางด้านของชัยพฤกษ์แต่ว่าซานโตสบอกว่าไม่เอาครับอยู่วงในแขนฉันยาวฉันต่อยไม่ได้เปรียบต้องอยู่ห่างๆแบบนี้ครับ
โอ้ย อืม <laughs> นี่ครับ ยิงขวาตรงๆนะครับโอ้โหครับแลกกัน
โอ้ต่อยไม่หยุดพี่บอง
อืม น่ากลัวครับซานโตส
ต้องวางแผนให้ดีครับชัยพฤกษ์ครับเชื่อว่าแฟนๆทาง
อืม โอ้ย
Workpoint ก็เอาใจช่วยครับเพราะว่าเล็กกว่าเยอะเลยครับวันนี้
ใช่ครับแหมถือว่าเป็นงานหนักมากของชัยพฤกษ์ครับไฟนี้ แหมทางซานโตสแกออกมาเป็นชุดแล้วไม่หยุดด้วยครับ
ไม่รู้ว่าไฟก่อนไปมีใครพูดถึงคู่ชกของชัยพฤกษ์หรือเปล่าครับไฟนี้เฮียเอียงมาเล่นของใหญ่เลยครับ
อืม <laughs> อ่าครับพยายามจะหาช่องหาจังหวะอยู่ครับชัยพฤกษ์ นะครับพยายามจะแหย่ขวาแล้วจิ้มซ้ายครับ โอ้โหขวาของซานโตสมาอีกแล้วครับ นี่ครับมีอัปเปอร์คัตด้วยครับอัปเปอร์คัตของชัยพฤกษ์ไม่โดน
ดูครับต่างคนต่างโดนแล้วต่างคนต่างทำได้ดีแต่ว่าเกมเนี่ยความกดดันนี่อยู่ทางนักชกไทยแน่นอนแล้วครับว่ารูปร่างช่วงชกนี่สั้นกว่าเตี้ยกว่าครับ
ครับผมแหมถ้าซานโตสไม่ยุบนี่ถือว่าเป็นงานหนักของชัยพฤกษ์เลยทีเดียว โอ้ยครับตัดลำตัวอืม
โอ้ข้างลำตัว ไม่พยายามตอดไปเรื่อยครับซ้ายลำตัวของซานโตส
ใช่ครับโอ้ขวามาครับ จังหวะออกมาต่อเนื่องมากนะครับของซานโตส
ครับการออกต่อเนื่องทำให้ชัยพฤกษ์เองต้องละเอียดรัดกุมครับโอ้โหเดือดแล้วครับหมดยกที่สองครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อ
อืม
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
กลับมาชมกันต่อครับยกที่สามครับชัยพฤกษ์ชัยนิยมเจอกับทางวินิซิอุส
โอ้
บาร์รอส ซานโตนะครับแหมถือเป็นเกมเดือดเลยทีเดียว
เข้มข้นขึ้นอย่างต่อเนื่องครับยกที่สามแล้วครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์ครับโรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมครับสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายครับขอบคุณมาโนแชมพูและคุณเนื้อผงประกับดีควายผสมน้ำมันมะกรูดของแหลมทองการแพทย์ครับขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสลวยสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada ครับโอ้บนเวทีนี่มันมากๆครับตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าบาร์รอส ซานโตนี่ยังเดินไม่หยุดเลยทีเดียวครับ แหมต้องดูนะครับว่าชัยพฤกษ์ชัยนิคมนี่จะต้านทานได้สักแค่ไหนนะครับเพราะว่าสองยกที่ผ่านมานี่โดนเข้าไปเยอะเลยทีเดียวครับแต่นักชกไทยก็ยังกัดฟันสู้อยู่นะครับ
อืมแต่
ครับแลกลำตัว
แต่สถิติการชกในรูปแบบมวยสากลอาชีพสิบสองครั้งของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นศูนย์ถ่วงที่ทำให้รูปร่างที่เล็กกว่าเนี่ยกลับมาดูพอที่จะพอวัดพอเหวี่ยงสมน้ำสมเนื้อกับซานโตสแหละครับพี่หมอง
อืม ใช่ครับก็ต้องดูการยืนระยะของซานโตสด้วยนะครับว่ามากยกขึ้นเรื่อยๆนี่จะมีแผ่วมียุบหรือเปล่า
อืม
โอ้ยแลกกันค้รับอืม
โอ ย โดนแรงครับ
เราดีโดนเยอะกว่านะครับอ๋อครับแต่อาครับจิ้มซ้ายคืนได้ครับ
สีหน้าแววตาซานโตสนี่ยังไม่เหนื่อยยังไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเลยครับพี่หมอง
ใช่ครับเนี่ยครับถ้าต่อยเขาไม่ยุบนี่ ชัยพฤกษ์นี่ลำบากนะครับ
น่าคิดแล้วครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่าที่ผ่านมาครับชัยพฤกษ์เองก็มีการยืนเกมระยะยาวมาอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าไม่เคยเจอมวยตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ
อืม ครับ ใช่ครับอืม
เวลาเวลาโดนเวลาปะทะนี่แหละครับไปเลยครับโอ้โห
โอ้ โดน
ต้องนับแล้วครับหล่นแบบนี้ครับ
โดนบวกขวาครับเอาครับ
โอ้โห เอาแล้วครับพยายามรวบรวมสมาธิครับจ้องหน้ากรรมการแล้วครับทางด้านของชัยพฤกษ์ ต้องดูครับเหลืออีกนาทีเศษๆตรงนี้ครับจะผ่านได้ไม่ได้ครับพี่บอง
เอาครับถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของชัยพฤกษ์ครับเอาครับทางซานโตสเดินลุยเลยครับ แม่ชัยพฤกษ์เองก็พยายามจะบล็อกหมัดอยู่ครับ เอาครับจะรอดหรือเปล่าครับแม่พยายามเล็งขวาโอ้ย
ขวามาเป็นชุดมาเป็นชุดเอาแล้วครับมาหล่นไปอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม โอ้โห
กรรมการ
อ่าจังหวะเป็นกดนะครับ
ไม่นับครับเพราะมองว่าถูกกดคอลงไปครับ
อืม กด
โอ้โหแต่ว่านาทีนี้ครับพี่ป๋อง
อืม
ใครที่กำลังเชียร์ชัยพฤกษ์นี่ต้องต้องลุ้นแล้วครับต้องกัดฟันช่วยครับ
แม่ อืม
ชัยพฤกษ์เองก็พยายามจะยื้อให้ได้ครับพี่ป๋องสามสิบวินาทีตรงนี้
ยังไงครับไหวไม่ไหวครับตอนนี้โอ้โหอยู่ที่กลางลำตัวครับทางซานโตสเองก็เคาะซ้ายเคาะขวาไปครับ
พยายามจะกอดนะต้องกอดก่อนแล้วครับแบบนี้ครับ
อืม แม่ไม่โอ
ต้องทำอะไรสักอย่างครับโอ้โหนับที่สองแล้วครับ
้ โดนตัดลำตัวครับนับนี้ครับยังสู้อยู่ครับชัยพฤกษ์ครับ
อื ม
อืม
วิกฤตแล้วครับ
ยังไงครับ โอ้โหกรรมการครับโบก
ยุติการชกไปเลยครับ
โอ้โหครับไม่ไหวครับต้านไม่อยู่จริงๆครับ
โอ้โห
อืม ใหญ่กว่าเยอะครับทาง
นักนักชกจากบราซิลครับเวนิซิอุส
ซานโตสอืม
บาลอส ซานโตสครับชื่อหน้านี่เหมือนกองหน้ามาดริดเลยพี่ป๋อง
<laughs> วินิซิอุสจูเนียร์เนี่ย
อ่า โอ้โหมามาแรงจริงๆครับเป็นมวยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ที่ต้องบอกว่าน่าจับตาครับถ้าถ้าชกแบบนี้ครับ
อืม ใหญ่ ใช่ครับรูปร่างนี่สวยเลยทีเดียวครับแม่ก็เข้าไปขอโทษขอโพยชัยพฤกษ์ครับ
พี่หมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับ ใส่เสื้อสวยๆด้วยครับแม่ไปปฐมพยาบาลนักมวยไม่ต้องกลัวแล้วครับมาดูจังหวะโดนขวาครับ
อื้อฮือ
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับ โดนจุดสลบครับพี่ป๋องเมื่อกี้นี้ช็อตแรก
อื้อฮือ ใช่ครับ ปังเข้าไปนะครับ แหม โดนเคาะซ้ายเคาะขวาครับ และนี่ครับ
โอ้มันมันไม่ไหวจริงๆแหละครับ
ใช่ครับ โดนสะสมมาตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับ
เหมือนเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่แล้วครับไม่ต้องเก่งเล็กเก่งใหญ่ตัวเล็กเจอกับตัวใหญ่นะครับพี่ป๋อง
อืม <laughs> เหมือนมอไซค์ชนกับสิบล้อนะครับตอนนี้
เออแต่ว่าต้องชมชัยพฤกษ์ครับเขาพยายามกัดฟันสู้ครับแต่ว่า
เต็มที่เลยครับ
กรรมการเห็นแล้วครับสีหน้าแววตานะครับแรงปะทะแล้วดูว่า
อืม
ต้องยุติการชกจริงๆครับ
เดี๋ยวกลับไปบนเวทีครับ
เซอร์ไพรส์โอ้โห นี่แหละฮะ ความมันแม้ว่าจะเจอกันแค่เดือนละครั้ง แต่รับประกันความมันโดย TL Boxing Promotion นั่นเองนะครับ แค่คู่แรกวันนี้ก็ชกกันไม่ครบตามกำหนดยกที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับ และผู้ชนะคู่แรกของเราในวันนี้ครับ The winner by T K O goes to Blue Corner Vinicius Barros Santos from Brazil ผลงานยอดเยี่ยมครับ ใช้เวลาไปเพียงแค่สองนาที สี่สิบสี่ วินาทีก็เช็คบิลครับ เอาชนะชัยพฤกษ์ชัยนิคมไปแบบเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียว